สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจทุกท่านนะ วันนี้เรามีงานมาอีกหนึ่งคันนะครับ d-max สี่ เจ เค หนึ่ง นะคันนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ คันนี้มาด้วยอาการเครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบนะเวลาสตาร์ทเครื่องตอนเช้ารถยนต์เดินนิ่ง แต่พอเวลาขับเร่ง เครื่องยนต์เขย่านะฮะ เครื่องยนต์เขย่าแล้วก็สั่นเดินไม่นิ่งนะฮะเร่งไม่ขึ้นไม่ไปนะฮะ เบื้องต้นเราถอดรื้อออกมานะฮะดูนะครับ สภาพน้ำมันเครื่องนะฮะคันนี้ขาดการดูแล รักษานะฮะดูนะ นี่เป็นรอยไหม้คราบเหนียวของน้ำมันเครื่องนะฮะ ที่เกิดจากความร้อนนะคันนี้แหวนรองหัวฉีดน่าจะรั่วออกมาจากระบบด้วยนะฮะออกห้องเผาไหม้นะทำให้น้ำมันเครื่องร้อนขนาดนี้นะครับ และดำนะฮะ สาเหตุนี้นะกับคันนี้เราจะถอดหัวฉีดออก test ก่อนนะครับ ว่าจะเจออะไรนะออก test ก่อนนะครับ และก็แหวนรองหัวฉีดเปลี่ยนแน่นอนนะครับ ครับเลยออกมานะฮะหัวฉีด เห็นเห็นเลยนะฮะ เนี่ยคราบเขม่าก่อติดคันนี้งัดออกยากมากนะฮะเพราะว่า ความร้อนนะ ที่รั่วออกมาเนี่ยเผา ไหม้ทำให้ตัวนี้นะเป็นคราบเหนียวนะติดในหัว ฉีด นะ งัดออกยากมากนะคันนี้ใช้เวลางัดอยู่นานเลยกว่าหัวฉีดจะออกนะปกติแป๊บเดียวออกแล้วในรุ่นนี้นะ ใช้เวลานานเลยนะ คราบรอยรั่วนะก็เดี๋ยว จัดการนะตอนนี้เราจะ เทสหัวฉีดแล้วก็ ล้างนะฮะถ้าหัวฉีดไม่ดีก็ต้องแนะนำ เอฟ ซี นะทำการเปลี่ยนปลายใหม่นะครับกับ เคสนี้นะใน สี่ เจ เค หนึ่ง นะครับ มาดูชุดปลายหัวฉีดของคันนี้ที่ใส่มานะเป็นเบอร์อะไรนะกับปัญหาที่เจอนะ โอ้นี่ Make in Italy เลยนะเป็นเบอร์ เก้าสี่เจ็ด นะครับผม เป็นเบอร์ เก้าสี่เจ็ด นะชัดเจนนะ คันนี้หัวฉีดมีปัญหานะฮะเดี๋ยวใส่กลับเข้าไปให้ทีมงานใส่เข้าไปนะเราเปลี่ยนป้ายหัวฉีดไปด้วยนะครับจะจบไหมนะฮะกับคันนี้นะครับ เราจะทำความสะอาดด้านในของ อ่าหัวฉีดก่อนนะ ที่เป็นบ่ารับหัวฉีดตรงนี้นะ ทำความสะอาดให้ใหม่หมดทุกหัวนะสะอาดแน่นอนนะด้านในนะครับ ก็ส่วนในน้ำมันเครื่องนะน้ำมันเครื่องนี่ เราจะทำการทดสอบ อ่าใส่หัวฉีดเข้าไปก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์เดินนิ่งไหม อ่าถ้าปกตินะปกติและทดสอบวิ่งปกติแล้วไม่มีอาการสะดุดสั่นแล้วนะฮะ คันนี้จะแนะนำให้ เอฟ ซี นะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องซะนะฮะ เพราะไม่ไหวนะเหนียวมากเลย น้ำมันเครื่องนี่หมดคุณภาพไปแล้วนะถ้าฝืนใช้เครื่องยนต์อาจจะพังเสียหายนะครับ ลามไปนู่นเลยครับชาบอกชาบก้านพวกนู้น ด้านล่างเลยนะท่อนล่างเลยไม่ใช่ท่อนบนนะครับ ก็ นะใส่หัวฉีดเสร็จแล้วมาดูกันนะปลายหัวฉีดเราเปลี่ยนเป็น เบอร์ standard เขานะเพราะว่าคันนี้ เอฟ ซี อ่าเขาเรียกว่ากำลัง กำลัง อ่า ซ่อมตามกำลังอ่าประมาณนี้ดีกว่านะครับเพราะว่า เอฟ ซี เขา ค่อนข้างฝืดนิดนึงนะช่วงนี้กับ โควิดนะ เดี๋ยวจัดการให้นะไม่ยากนะให้คุยกันตรงๆบอกกันตรงๆนะครับจัดให้อยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเคสนี้รอดูรอชมรอตามนะครับ เอา สี่ เจ เค คันนี้นะฮะกับปัญหาที่มา เครื่องยนต์วิ่งจัดๆแล้วเหมือนเดินไม่เต็มสูบนะเวลาเบาคันเร่งนะ แล้วก็เป็นตลอดนะครับ ก็คันนี้เราถอดหัวฉีดออกมา test นะครับแล้วก็ หัวฉีดมีปัญหาจัดการ หาปลายหัวฉีดใส่ให้ เอฟ ซี ก่อนนะฮะ ก็ปลายหัวฉีดเขาเป็นหัวฉีดซิ่งเก้าสี่เจ็ดเดี๋ยวให้สตาร์ทก่อนทีมงานสตาร์ทดู ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ อีกทีนึงนะหลังจากทำเสร็จแล้ว ลอง เบา เอาไหม เบาเบา เอา แบตไม่น่าพอ ไปหาแบตมาเอาติดนะติดติด ใจเย็นใจเย็นใจร่มครับใจเย็นใจร่ม เดี๋ยวก็ดีเองเดี๋ยวก็ดีเองนะ อย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งอะไรนะปล่อยเขาเดินนิ่งไปก่อนเดิน run ไปก่อนนะครับ ในการสตาร์ทเครื่องยนต์ครั้งแรกนะครับ เอาเครื่องยนต์นิ่งเลยฮะนิ่งกริบเลยฮะตอนนี้ ปัญหาที่เกิดกับคันนี้ อ่าคือหัวฉีดนะฮะแล้วก็ เร่งแล้วมีอาการเครื่องยนต์สั่นนะครับ วิ่งไม่ออกนะครับเดินไม่เต็มสูบอ่าแก้ไขให้แล้ว ทีนี้อยากจะรู้ว่าหายไม่หายเดี๋ยวให้ทีมงานเราออกไปวิ่งทดสอบนะฮะ ทดสอบแล้วไม่มีปัญหาแล้วนะกับคันนี้จะแนะนำ เอฟ ซี ให้ทำการ flushing น้ำมันเครื่องหรือทำการเปลี่ยนถ่ายทิ้งออกไปเลยนะเพราะเครื่องยนต์ดำสกปรกมากนะคันนี้ขาดการดูแล รักษาอย่างรุนแรงนะครับเราก็เข้าใจสถานการณ์ช่วงนี้ นะกับ สภาพเศรษฐกิจนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานออกไปวิ่งดูแล้วมาดูกันนะครับว่าคันนี้ จะจบไหมกับเคสนี้นะครับ เอาคันนี้จบเรียบร้อยแล้วนะฮะ กับการแก้ไขเครื่องยนต์ มีการสั่นนะ คล้ายๆเดินไม่เต็มสูบนะ คันนี้เราจับค่าสดดูเบื้องต้นนะฮะ สามทุกหัวเลยนะครับสามสี่ บางคันวิ่งไปถึงห้าเลยนะฮะ ถอดหัวฉีดออกมาคือ หัวฉีดมีปัญหานะ test แล้วนะครับ ก็จัดการแจ้ง เอฟ ซี ทำการเปลี่ยนนะแต่ลูกค้าจัดการหา ป้ายนะครับที่ใช้ได้นะ และคุณภาพดีนะเป็นของแท้นะใส่ให้นะ จบงานไปนะกับเคสนี้นะครับ พร้อมส่ง เอฟ ซี นะครับผม